ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมสำหรับเรา และพระองค์ทรงรักเรามากมายนะคะ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าได้รับการเลือก เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่สามถึงสี่ดังเช่นในพระคริสต์พระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนทรงสร้างโลกเพื่อให้เราบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ พระพรของผู้ที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์เป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยม เป็นสิ่งที่สูงส่ง หนึ่งในพระพรเหล่านั้นคือเราได้รับการเลือกในพระคริสต์ให้ไร้มลทิน สังคมอาจจะโทษเรา พ่อแม่หรือปู่ย่าตายายคู่สมรสเราหรือว่าแม้แต่ลูกๆของเราอาจจะโทษเราว่าเราเป็นคนที่ไม่โอเคนะ มีความบาป มีสิ่งที่ไม่ดีเยอะแยะ มีนิสัยที่ไม่ดี หรือเราอาจจะถูกกล่าวโทษกล่าวร้าย หรือถูกคนมองว่าชีวิตของเราณตระกูลของเราเป็นตระกูลที่มีแต่มลทิน มีแต่คำสาป มีแต่ความบาป มีแต่เรื่องน่ากลัวน่าขยะแขยงอะไรประเภทนี้นะคะ เพื่อนบ้านหรือเพื่อนร่วมงานอาจจะพูดซุบซิบนินทาเกี่ยวกับความเป็นอยู่หรือว่าฐานะของเรา หรือเกี่ยวข้องกับพงพันธุ์ของเราด้วย เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์แล้ว เมื่อเราเป็นของพระเจ้าแล้ว พระเจ้าบอกว่าเราได้รับการเลือกให้บริสุทธิ์ไร้มลทิน มนุษย์จะกล่าวโทษจะกล่าวร้าย จะพูดเกี่ยวกับตัวเราในเชิงลบ ในด้านลบแบบไหนก็แล้วแต่ เขาไม่รู้ว่าตอนนี้เราเป็นพงศ์พันธุ์ของพระเจ้าไปแล้ว เรากลายเป็นบุตรของพระเจ้าไปแล้ว เราเป็นคนที่ออกจากความมืดเข้าสู่ความสว่างแล้ว เราออกจากความตายไปสู่ชีวิต เราได้รับการเลือกให้เป็นบุตรของพระเจ้า เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ เป็นการที่เราเข้าสู่พระพรอันยิ่งใหญ่ เมื่อเราถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์ เป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยม เป็นสิ่งที่สูงส่ง นี่คือการที่เราได้รับเลือกในพระคริสต์ โอ้นะสุดยอด เราเป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความบาป ความสกปรก ความโสโครกต่างๆ แต่ถูกเลือกโดยพระเจ้าให้เป็นบุตรที่รัก ถูกเลือกมาอยู่ในพงศ์พันธุ์ของพระองค์ อยู่ในพระสัญญาของพระองค์ อยู่ในมรดกของพระองค์ อยู่ในความชอบธรรม เป็นเรื่องอัศจรรย์ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราที่จะภาคภูมิใจ ที่เราได้อาศัยอยู่ในพระคริสต์ ที่เรามีพระคริสต์ ที่เราได้รับพระพร เมื่อเราตอบสนอง เมื่อเราได้รับการเลือก เพราะฉะนั้นฉันประทับใจมาก ในการที่เป็นบุตรของพระเจ้า ในการที่เราถูกคัดเลือก ไม่ใช่มนุษย์เลือกเรา แต่พระเจ้าทรงเลือกสรรเรา ถ้าพระเจ้าทรงเลือกสรรใคร พระเจ้าโปรดปรานคนนั้น พระเจ้าให้โอกาสที่ดียอดเยี่ยมสำหรับคนที่เป็นมนุษย์ตาดำๆ เป็นมนุษย์ที่ต่ำต้อย แต่พระเจ้าสูงส่งยิ่งใหญ่บริสุทธิ์ปรงถ่อมพระทัยที่จะมาเลือกสรรเราหรือมาพูดคุยกับเราสนทนากับเรา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่รักมนุษย์มากมาย เวลาเราพูดอะไรพระเจ้ายังฟังเราเลย ดูสิว่าพระเจ้าจะถ่อมขนาดไหน บางทีนะคะ มนุษย์เราเนี่ยเขาจะดูฐานะดูเกียรติดูตระกูล ถ้าเราไม่มีชื่อเสียงไม่มีเส้นไม่มีสาย บางทีเขาก็ไม่พูดกับเราด้วยซ้ำไป ไม่เล่นกับเราด้วยซ้ำไป ถือตัว แต่ขอบคุณพระเจ้า มนุษย์ก็เป็นคนบาปทุกคนนั่นแหละ ทำให้เขาเย่อหยิ่ง อวดตัว อวดฐานันดร อวดชื่อเสียงเกียรติยศ แต่ขอบคุณพระเจ้า เมื่อพระเจ้าเลือกเรา พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่เคยดูถูกดูแคลน ไม่เคยซ้ำเติม ไม่เคยปิดโอกาส แต่ให้โอกาสสำหรับคนบาปอย่างเรา คนต่ำต้อยอย่างเรา พระเจ้าสูงส่ง พระเจ้ายิ่งใหญ่บริสุทธิ์ ปรงถ่อมพระทัยมากๆ ที่มาคุยกับคนบาปอย่างเรา ที่มาให้โอกาสดีๆกับเรา มาทำแต่สิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ให้กับเรามหาศาล นี่คือความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นี่คือการที่เราได้รับการเลือก ไม่ใช่มนุษย์เลือก แต่พระเจ้าเลือก โอ้ ถ้าเราไม่เห็นคุณค่า ก็สมแล้วที่เราจะตกนรกนะคะ ถ้าเราไม่ตอบสนองพระคุณ ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าของพระเจ้า ก็เป็นเรื่องที่เราตัดสินใจผิดพลาดใหญ่หลวง ที่เรากล้าที่จะปฏิเสธ พระกรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่ทรงโปรดปรานเรา พระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกนี้ พระองค์กำลังสำแดงความรักความโปรดปราน มาถึงมนุษยชาติ มาถึงมนุษย์คนบาปตาดำๆอย่างพวกเรา ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และก็ทรงบริสุทธิ์ มีใครบ้างในโลกนี้บริสุทธิ์เท่าพระเจ้า พระเจ้าบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ยังมาสนทนากับมนุษย์ที่ต่ำต้อย กับมนุษย์ที่เป็นคนบาป กับมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความสกปรก เราเห็นว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นพระเจ้าที่มีความรักมากมาย อยากจะบอกว่ามีพระเจ้าเท่านั้นไม่เคยโทษเราเลย ไม่เคยดูถูกดูแคลนเราเลย พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ อุดมไปด้วยความรักมั่นคง กริ้วก็ช้า อภัยก็รวดเร็ว นั่นคือพระบิดาในสวรรค์ของเรา ให้เราเปิดใจกับพระเจ้า ให้เรานำรักพระเจ้า ให้เราตอบสนองพระคุณและความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อย่าเพิ่งหงุดหงิดกับพระเจ้า อย่าเพิ่งโวยวายกับพระเจ้า ถ้าเรายังไม่ได้รับคำตอบ ถ้าเรายังไม่ได้บางสิ่งบางอย่าง เราจะไม่ฮึดฮัดต่อพระเจ้า เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รักเรามาก ไม่เคยที่จะกล่าวโทษเรา แถมมารับผิดชอบเรา แถมมา รับผิดชอบความผิดความบาปของเราที่กางเขนนั้น เราเห็นว่าความบาปคำสาปโรคภัย หรือแม้แต่ทั้งศัตรูของเราก็คือมาร พระองค์ยังมาทำร้ายทำลายให้ ที่กางเขนนั้น ใครก็แล้วแต่ที่มองกางเขนว่าไม่ใช่เรื่องโง่ แต่เป็นเรื่องความรัก เป็นเรื่องฤทธิเดช นะคะ ผู้นั้นจะรอด ผู้นั้นจะได้รับพระพร ผู้นั้นเป็นคนที่ถูกเลือกสรร ผู้นั้นเป็นคนที่ไร้มลทิน ผู้นั้นเป็นคนที่พระเจ้าทรงโปรดปราน นะคะ ก็ขอให้เราเปิดใจ ก็ขอให้เราที่จะตาสว่าง ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมสำหรับเรา เราต้องเห็นคุณค่าที่พระเจ้าเลือกเรา เราเป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้า เราเป็นคนที่พิเศษ สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า ตอนนี้เราอยู่ต่อพระพักตร์ของพระบิดา ผู้ทรงบริสุทธิ์ไร้มลทินปราศจากตำหนิ ในฮีบรูบทที่สามข้อที่หนึ่งกล่าวว่า เพราะฉะนั้นพี่น้อง ธรรมิกชนทั้งหลายผู้มีส่วนร่วมในการทรงเรียกจากสวรรค์จึงพิจารณาดูพระเยซูผู้ที่พระเจ้าทรงใช้มาและผู้เป็นมหาปุโรหิตที่เราประกาศว่าเชื่อ พระคำเรียกเราว่าพี่น้องธรรมิกชนทั้งหลาย คนอาจจะดูว่าเรามีชีวิตที่ ไม่เหมือนคนอื่น แต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เลือกเรา เรากลายเป็นคนบริสุทธิ์ คนอาจจะมองเราไม่บริสุทธิ์ แต่เราถูกเลือกให้มาเป็นลูกของพระเจ้าเป็นพี่น้องเป็นธรรมิกชน พระเจ้าตรัสว่าเราเป็นคนที่บริสุทธิ์ เมื่อเราต้อนรับพระเยซู และพระเจ้าเองก็ต้อนรับเราด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ เพราะฉะนั้นเราจึงตอบสนองพระเจ้าโดยการที่เรา ไม่ไปทำบาป ไม่ตอบสนองเนื้อหนัง ไม่ตอบสนองผีมารซาตาน ไม่ดำเนินชีวิตไม่เชื่อฟังพระเจ้า แต่เราจะมีชีวิตที่ถ่อมใจ เชื่อฟัง นี่คือการทรงเลือกที่เราตอบสนองการทรงเลือกคือเราจะเป็นบุตรที่เชื่อฟัง ที่เป็นบุตรที่ทำตามพระวจนะ เราสามารถที่จะอธิษฐาน ต่อพระเจ้า เมื่อเราเจอการทดสอบทดลอง เมื่อเราเจอปัญหา เมื่อเราเจอความบาป เจอผี เจอศัตรู เจออะไรก็แล้วแต่ พระเจ้าให้เราสามารถที่จะพึ่งพาพระเจ้าได้ตลอดเวลา นี่คือเหตุผลที่พระเจ้าทำไมพระเจ้าสามารถที่จะ ให้เราติดต่อกับพระเจ้าได้ตลอด เราได้คืนดีกับพระเจ้า ไม่มีบาปมาขวางกั้น เพราะพระเยซูเป็นสะพานให้กับเรา เป็นผู้มารับบาปแทนเรา เราจึงเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้อย่างสบายสบาย เมื่อเราเจอสถานการณ์เลวร้าย สถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ เราจึงมีสิทธิ์ที่จะอธิษฐาน มีสิทธิ์ที่จะเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้อย่างฉับพลัน เราสามารถเข้าหาพระเจ้าได้ทุกเวลา เราสามารถอธิษฐานต่อพระเจ้าและคาดหวังว่าจะได้รับคำตอบ เป็นเหตุผลที่เราสามารถรับการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่สิ้นหวัง สถานการณ์ที่เลวร้าย สถานการณ์ที่วิกฤต สถานการณ์ที่ชั่วร้ายได้ เพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่บรรยากาศจากสิ่งที่ร้าย เข้าสู่บรรยากาศที่อยู่ในความดีงามของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้รับประกันชีวิต เป็นผู้ที่สัญญากับเราว่าพระองค์จะอยู่กับเรา พระองค์จะฟังคำอธิษฐานของเรา พระองค์จะ ตอบคำอธิษฐานของคนของพระเจ้า หรือว่าลูกของพระเจ้า เมื่อเรากล้าที่จะเข้ามา กล้าที่จะทูลขอต่อพระเจ้า เชื่อและไว้วางใจพระเจ้า ถ่อมใจ เรามีสิทธิ์ที่จะได้รับ เพราะเราเป็นคนที่ถูกเลือกไว้แล้ว และเราตอบสนองการทรงเรียกของพระเจ้า การทรงเลือกของพระเจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระเจ้าจะสดับฟังคำอธิษฐานของท่าน พระองค์จะไม่ดูถูกดูแคลนคำอธิษฐานของท่านเหมือนพระเจ้าไม่ดูถูกเรานั่นแหละ พระองค์ยอมรับเราได้ด้วยความรัก พระองค์ก็ยอมรับสิ่งที่เราทูลขอได้ พระคำของพระเจ้าบอกเราเกี่ยวกับพระเจ้าในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเก้า พระเจ้ากล่าวว่าคือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกับพระองค์โดยพระคริสต์ไม่ทรงถือโทษในความผิดของพวกเขา เนื่องจากพระเยซูไม่มีบาป พระเยซูมีสิทธิ์ที่จะรับบาป พระเยซูมีสิทธิ์ที่จะตายไถ่บาปเราได้ และพระองค์สามารถที่จะจัดการกับความบาปทุกชนิดของเราได้ และไม่เพียงเท่านั้นพระเยซูยังเขาเรียกว่าประทับตราให้นะคะลงนามว่าถ้าเราขอโดยนามของพระองค์ พระองค์จะตอบเรา นี่เป็นเรื่องที่สุดยอดของการที่เราได้มีพระเยซูคริสต์ได้มีการเลือกสรรที่มาจากพระเจ้า ให้เราที่จะถ่อมใจ ให้เราที่จะเข้าหาพระเจ้า ให้เราที่จะพึ่งพาพระเจ้า ให้เราที่จะเชื่อฟังพระเจ้าต่อเนื่องต่อไปจนกว่าชีวิตของเราจะหาไม่ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเลือกเส้นทางที่มีชีวิตที่อยู่ในความอัศจรรย์อยู่ในความบริสุทธิ์ได้ ไม่มี มีทางเดียวคือพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงเป็นทางนั้นจริงๆ ในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หก นะคะ พระองค์เป็นทางนั้นเป็นความจริง ไม่มีใครนะคะที่จะไปหาพระบิดาได้ ไปสวรรค์ได้ อยู่ในความบริสุทธิ์ได้ ก็คือมีทางเดียวก็คือพระเยซูคริสต์เจ้า ในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ให้เราตะโกนด้วยความยินดี พระคำของพระเจ้ากล่าวว่า และเมื่อก่อนนี้พวกท่านถูกตัดขาดจากพระเจ้า และเป็นศัตรูในใจ โดยการทำชั่วต่างๆ แต่บัดนี้พระเจ้าโปรดให้คืนดีกับพระองค์เอง โดยความตายของพระกายที่เป็นเนื้อหนังของพระคริสต์เพื่อจะถวายพวกท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ไร้มลทินและปราศจากตำหนิเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ เพียงพอไหมที่เราจะเป็นคนที่ไร้มลทิน ปราศจากตำหนิ นี่คือเหตุผล เพราะว่าเราได้คืนดีกับพระเจ้าแล้ว เพราะเราได้ชีวิตใหม่แล้ว พระเยซูได้ถวายเราเป็นผู้บริสุทธิ์ไร้มลทินและปราศจากตำหนิเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า พระบิดาไม่สำคัญว่าซาตานจะกล่าวหาคุณว่าอย่างไร ไม่สำคัญว่ามนุษย์จะกล่าวหาว่าคุณเป็นคนบาปคนชั่วในอดีตที่ผ่านมาอย่างไร ตระกูลของเราเป็นตระกูลที่อาจจะต่ำต้อยในสายตาของมนุษย์ แต่เมื่อเราถูกเลือกสรรเมื่อไหร่ เรากลายเป็นบุตรที่รัก เรากลายเป็นผู้ได้รับพระสัญญาได้รับมรดก กลายเป็นผู้ที่เข้าสู่ชีวิตมหัศจรรย์จากความมืดสู่ความสว่าง จากความตายสู่ชีวิต จากชีวิตที่เต็มไปด้วยคำสาปเข้าสู่พระพร เข้าสู่มรดกที่ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงตรัส พระองค์ตรัสอย่างไรก็เป็นตามนั้น ผู้ทรงไม่มีโทษในโรมบทที่แปดข้อที่หนึ่ง ผู้ทรงมีชีวิตใหม่ ทรงเป็นมนุษย์ที่ถูกเลือกสรร พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เลือกสรรเรา โปรดปรานเรา ช่วยเราไว้ ให้โอกาสดีๆกับเรา สรรเสริญพระเจ้านะคะ ขอให้เราที่จะเห็นคุณค่าการทรงเลือกของพระเจ้า ให้เราตอบสนองพระเจ้าด้วยท่าทีที่ถูกต้อง ด้วยใจยำเกรง ด้วยใจถ่อม ด้วยใจกตัญญู ด้วยการที่เราสำนึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระเจ้า อย่างไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้แคร์การกล่าวโทษของใคร ถ้าเราตัดสินใจเลือกพระเจ้า ไม่เพียงแต่พระเจ้าเลือกเรา เราต้องเลือกพระเจ้าด้วย พระเจ้าจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณใหม่ พระเจ้าจะเปลี่ยนชีวิตของเราอย่างไม่ธรรมดา ใครจะกล่าวโทษกล่าวร้ายก็ปล่อยเขาไปยกโทษอภัย เพราะว่าตอนนี้สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปแล้ว เรากลายเป็นคนใหม่แล้ว เรากลายเป็นบุตรที่รักของพระเจ้าแล้ว พระเจ้าได้เลือกเราให้บริสุทธิ์ ไร้มลทินต่อพระพักตร์ของพระองค์ในความรักของพระเจ้า พระองค์ได้ทรงกระทำที่กางเขนนั้น พระองค์มาจ่ายราคาที่นั่น ขอให้เราดำเนินชีวิตสมกับที่พระเจ้ารักเรา สมกับที่พระเจ้าเลือกเรา เราจะมีใจกตัญญูต่อพระเจ้าเสมอ เราจะรักและก็รับใช้พระองค์ พระองค์บอกว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตในโลกนี้ระลึกถึงพระเจ้า ให้เกียรติพระเจ้า เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าจะให้เกียรติเราด้วย พระเจ้าจะอวยพรเราด้วย พระองค์จะปกป้องเรา พระองค์จะช่วยกู้เราออกจากสถานการณ์เลวร้าย พระเจ้าจะเปลี่ยนสถานการณ์ที่เลวร้ายให้กับเรา เราจะกลายเป็นคนที่พระเจ้าทรงโปรดปราน พระเจ้าจะเสริมกำลังเราเสมอ พระเจ้าจะให้ฤทธิเดชกับเราเสมอ พระเจ้าจะอยู่กับเราเสมอ พระเจ้าจะช่วยเราเสมอ ถ้าเราเชื่อฟัง ให้เกียรติหลักพระเจ้า ไม่เลือกทำบาป เลือกที่จะเชื่อฟัง เพราะเราเป็นคนที่ถูกเลือกแล้ว เพราะเราเป็นคนที่พระเจ้าได้ทรงรักเราอย่างมากมาย มาจ่ายราคา มาตายแทนเรา มาให้ชีวิตกับเรา เพราะฉะนั้นแต่ละวิแต่ละวันให้เราที่จะรู้ว่าเราเป็นของพระเจ้า ให้เรารู้ว่าเราเป็นคนที่ถูกเลือก เป็นคนที่พระเจ้ารับชีวิตของเราไว้ เพื่อที่จะปกป้องครอบครองดูแล ใส่ใจสนพระทัยในชีวิตของท่าน เพราะฉะนั้นเมื่อเราเผชิญอะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้เราที่จะระลึกถึงพระเจ้า เราสามารถอธิษฐานเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้ตลอดเวลา พระเจ้าจะมาในทันที ให้เรามีความเชื่อว่าพระเจ้ารักเราจนเมื่อเราอธิษฐานเมื่อไหร่พระเจ้าก็ใส่ใจสนใจ นะคะ พระเจ้ายังทำงาน พระเจ้ายังโปรดปรานเราอยู่สถิตอยู่กับเราทุกวัน เราเชื่อ เราจะได้รับตามนั้น ข้าแต่พระบิดาในสวรรค์ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักและพระคุณของพระองค์ และความชอบธรรมของพระองค์ที่ทำงานในชีวิตของข้าพระองค์ตลอดวันเวลา ทุกครั้งที่เรียกหาพระองค์ พระองค์ไม่เคยเมินหน้า พระองค์ไม่เคยเมินพระพักตร์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเรา แต่พระองค์พร้อมที่จะสดับฟังคำอธิษฐาน การร้องทูล การทูลขอของเราตลอดเวลา ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลือกเราให้เป็นลูกของพระองค์ เลือกเราให้เป็นบุตรที่รัก บริสุทธิ์ ไร้มลทิน ต่อพระพักตร์ของพระองค์ เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ให้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตให้ฤทธิเดชให้ของประทาน ให้สิ่งสารพัดต่างๆ ให้เราอยู่ในแผนการของพระองค์ตลอดไป อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า อยู่ในโอพระองค์จะขาดเส้นทางที่เกิดผลแล้วเกิดผลอีก เส้นทางแห่งความชอบธรรมของพระองค์ ลูกขอบคุณพระองค์เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน เจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรในชีวิตนะคะ สวัสดีในเช้านี้ค่ะ พี่น้องทุกท่านนะคะชโลมชโลมค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ